Tell him look at me, boy. I hope your son don't have a gun and never be a D-boy. Already the show goes on all night till the morning we dream so long, yeah.
สิบเอ็ดตัวไปอยู่ไหนวะ ฉีกขวากับเบอร์สาม ไม่มีเสียงยิงกันเลย
ได้เอดับมาเล่นวะสิละ
เลย
นั่นไง
นี่ไงถามหาปุ๊บได้เลย
บนเขาบนเขา
ในบ้าน ในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
กำลัง กำลังซัดกันอยู่เลย
Watch out!
น้องหนึ่ง
โอ้โหพี่มนลาดคิวอ่ะน็อกเลยตาย เอาน็อกอ่ะตรงนั้นตรงนั้นน็อกอ่ะ
ในบ้านในบ้าน
โอ้ย โอ้ยเหี้ยหลังก็ยิงหน้าก็ยิงโอ้ พี่มนระวัง
หลังน้องหนึ่ง
สโมกกันนะสโมกสโมก
จบจบจบหลังจบ เฮ้ย
อ้าวกูโดนแต่ละให้สโมกแต่แรกก็ไม่สโมกโอ้
เบอร์สามทำไมไม่ทำงานบ้างเนี่ย
ไม่เลยกูไม่เลยไม่เลย
ระวังด้วยเฮ้ยมันกองเก็บของอะไรกันเนี่ย ไปเบอร์สามไม่ไปซุ่มก่อนโอ้โหมึงจะจบแล้วมึงยังมาเก็บของอีก
มี เอ ดับเบิลยู ซ้ายมือคุณ
ไอตัวนั้นมันอยู่ไหนละ ในหมู่
อยู่
ในหมู่บ้านชัวร์
เดี๋ยว ซ้ายมือพี่ ซ้ายมือ อยู่เขาซ้ายมือนั่นแหละ
ทำไมพี่ไม่เจอมันนะ
เอ ดับเบิลยู ใส่หัวเลยปัง
เสียดายไอตัว โดนน็อกชุบได้ละ ตรงไหนวะทำไมพี่ไม่เห็นตัวอ๋อ ในบ้าน ต้องเคลื่อนไปเขาเขาขวาหน่อย
อืม แล้วกู
คนละตี้กันวะ ตรงไหนวะ อย่าเพิ่งปา
เอา เรียบร้อย
โอ้ยมันรู้ตัว
พี่มนต์มีก้อนหินขวามือเห็นไหม
อืม เห็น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 แต่มีตัวบนเขาอะ
ขวามือมีหิน อ่ะ
มันลำบากตรงนี้แหละ
นะก้อนหินหน้าก็ได้ ซ้ายขวานะเลือกเอาสักอัน
เหมือนเจอ ไม่ใช่ เชี่ย
ขวามือ ต้นหัว ตามโดนเลย สมุกเรื่อยๆ สามสองน้อย
ถอนกำลังก่อน พี่ส้มอย่าไปฟัง มีสโมกอีกไหมปาลงพื้นหน่อย
เนตมาบนหัวเลยเจ้าบนหิน มาแล้วพี่มาแล้วพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว ข้างหน้า ตรงหินข้างหน้าซ้ายกำลังอ้อมนะซ้ายมาแล้ว ซ้ายกำลัง
โอ๊ยโอ้
เรียบร้อย